ทำไมถึงกล้าใส่บิกินี่ลงน้ำล่ะ
ทีแรกก็ไม่ได้มั่นใจหรอก เคยออกกำลังกายแล้วแล้วมันไม่ลด รู้สึกว่าเออก็ร่างกายนี้มันเป็นของเราแล้วมันก็อยู่กับเรา ถ้าจะรอผอมแล้วเราใส่ชุดว่ายน้ำมันก็คงไม่ได้ใส่อะชาตินี้
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
แต่งหน้าค่ะ ก่อนลงน้ำก็ต้องสวยซะหน่อย ให้ปลามันรู้ว่าคนเราก็สวย แต่งไปก่อนนะมันอ่อนเอง
แป้งคิดว่า freedive เนี่ยมีเสน่ห์ยังไง
โอ้มันได้อยู่กับตัวเองได้แบบ challenge ที่สำคัญมีรูปสวยๆ
มีความมั่นใจแค่ไหน
ถามว่ามั่นใจไหม แรกๆอ่ะ ก็แบบก็ไม่ได้ก็แบบเอ้ยเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเราหุ่นไม่ดีไงพอหุ่นไม่ดีมันก็ต้องแบบมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งแบบสายตาคนรอบข้างหรืออะไรอย่างนั้น แต่พอแบบได้ไปเที่ยวหรือได้ไปสถานที่ดีๆกับคนแบบกลุ่มกลุ่มดีๆอ่ะมันก็ไม่มีใครมานั่งแบบว่าสนใจหรือว่าแคร์อะไรขนาดนั้นอะทุกคนก็จะแบบว่าเออมีแต่แบบมุม positive ให้กัน และที่สำคัญก็คือตัวเราเอง
มีอะไรที่คิดว่าเป็นอุปสรรคในการดำน้ำไหม
ก็มีนะอย่างแบบ เวลาเคลียร์หูไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่แบบเออความพยายามการฝึกซ้อม ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ฝึกซ้อมเท่าไหร่ <laughs> ลงไปไม่ถึงสิบเมตรเลยน่าจะแบบ แปดเก้าเมตรเอ้ยเจ็ดแปดเมตรอะไรอย่างงี้แค่นั้น ก็อย่างที่ว่าแบบความสุขของคนเรามันต่างกันอย่างแป้งอ่ะแบบไม่ได้ต้องการแบบ challenge ว่าโหฉันต้องลงไปสิบเมตรยี่สิบเมตรแค่ ผิวน้ำก็สวยแล้ว <laughs> ก็คือแบบมีความสุขที่แบบเออได้ดำดูปะการังหรือว่าฝูงปลาอะไรอย่างงี้
อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆสาวพลัสไซส์ไหม
อ่ะ ถ้าอย่างสาว plus size อ่ะจริงๆก็คือคนอ้วนแหละเนาะ <laughs> อ่ะถ้าพูดแบบว่า ทั่วไปอย่างแป้งเมื่อก่อนก็คือเคยโดนแบบกดดันอุ้ยทำไมแบบมึงอ้วนแล้วมึงกล้าแต่งตัวอย่างนี้หรอหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่แป้งก็มองว่าแบบยุคนี้มันไม่จำเป็นต้องมานั่งจะต้องมาอะไรกันแล้วอะชุดว่ายน้ำบิกินี่มันก็คือเสื้อผ้าอย่างหนึ่งที่เราแบบสามารถใส่ได้ แล้วถามว่าไม่มั่นใจ ก็โอเคถ้าเกิดแบบ ถ้าเราภูมิใจในร่างกายของตัวเองอะ เราก็สามารถอยู่กับมันได้แล้วเราจะรอให้แบบอุ๊ยฉันหุ่นดีฉันผอม แล้วมันยากกว่านะ แล้วก็แต่ก็อย่างที่ฝากว่าคือไอ้อย่างดำน้ำอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายอย่างนึง ถ้าเราอ้วนแต่ร่างกายเราแข็งแรงอ่ะมันก็โอเคนะแล้วก็เป็นหมูที่แข็งแรงเป็นปลาพยูนที่แข็งแรงของแม่น้ำได้ของทะเลได้
Freedive กับการถ่ายรูปเนี่ยเป็นของคู่กันไหม
รูปมันเหมือนเป็นการบันทึกความทรงจำในช่วงเวลานั้นเนาะถ้าสมมติว่าเราไปแล้วเรามีอะไรที่บันทึกเก็บไว้อะ มันก็มันดูเหมือนแบบเราได้นึกถึงมันตลอด และที่สำคัญก็คืออ่ะได้ลง ไอ จี ได้สร้างคอนเทนต์หนึ่ง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเออใครๆก็แบบดำได้ถ้าเราแบบมีความชอบด้านนี้
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้สนุกมากเลย ได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำ <laughs> แค่ดำน้ำ
เห็นรูปตัวเองแล้วเป็นไง
ชอบโอ้โหแบบครูคิวถ่ายรูปสวยมาก แบบไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ขนาดนี้ ก็แนะนำนะคะ ใครอยากอ่าลองมาดำน้ำลองเรียนหรือว่าอ่ามีโปรแกรมแค่ถ่ายรูปก็ได้ ก็ลองมาฝึกกันดูที่ Freedive of the Day ค่ะ